คุณหมอแซมมี่หายตัวไปอย่างปริศนา ปรากฏว่าไปพบศพคุณหมอที่ชั้น 3 ของคลินิกตัวเอง คนสุดท้ายที่อยู่กับคุณหมอคือแฟนเก่าเป็นชาวต่างชาติ ล่าสุดพบว่านายคนนี้หลบหนีออกจากประเทศไทยไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตำรวจพิสูจน์หลักฐานครับไปตรวจสอบสภาพศพของคุณหมอทิติการคุลีกานนท์หรือว่าหมอแซมมี่ถูกฆาตกรรมโหดที่ชั้น 3 ของคลินิกเวชกรรมแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ สภาพศพคือนอนหงายเสียชีวิตอยู่กลางห้อง มีผ้าห่มคลุมตัว ผ้าขนหนูปิดหน้า และมีรอยรัดที่คอ คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 วัน พี่สาวของหมอให้การว่าตามหาตัวน้องมาหลายวัน แต่ที่ไม่ได้ไปแจ้งความเนี่ยคิดว่าน้องไปเที่ยว จนแม่บ้านของคลินิกขึ้นไปทำความสะอาดที่ชั้น 3 ตกใจช็อก เจอศพหมออยู่กลางห้องนะฮะ ไม่มีใครรู้เลยว่าหมอเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ตอนไหน เช่นเดียวกับรปภ.ของโครงการที่ตั้งคลินิกก็ช็อกเหมือนกัน บอกว่าหมอเนี่ยเป็นคนนิสัยดีมาก ไม่เคยเห็นทะเลาะกับใคร ไม่คิดเลยว่าจะมาเกิดเหตุฆาตกรรมที่นี่ครับ
เวลาเข้ามาที่โครงการเราเห็นเข้ามากับแฟนไหม
ไม่เคยเห็นแฟนเขาครับ
เขาอยู่ที่นี่มานานหรือยังคะ
นานแล้วครับ
อ๋อแต่เป็นคนนิสัยดี
ใช่ครับตกใจเหมือนกันครับ
ที่โครงการนี้เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับ
แต่เขาเป็นคนนิสัยดี
ทีนี้คุณผู้ชมครับ เบาะแสสำคัญผมจะเปิดให้ดูค่อยๆไล่ไปพร้อมกันนะฮะ
พี่รู้จัก ผู้ตายไหมเขาเป็นคนยังไงบ้างคะปกติอะค่ะ
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับนี่คือภาพสุดท้ายก่อนที่คุณหมอจะเสียชีวิตหมอมากับใครดูฮะหมอเนี่ยขับเก๋งสีดำมากับชายคนหนึ่งชื่อว่านายบิลานเซฟินูอายุ30ปี นายคนนี้เป็นชาวโมร็อกโกครับขับรถมาจอดประมาณ 2 ทุ่มของวันที่4 ธันวาคมที่คลินิกของคุณหมอเอง ซึ่งนายบิลานเนี่ยเป็นแฟนเก่าที่คบกันมา2 ปีแล้วเพิ่งเลิก คุณหมอเนี่ยลงมาแล้วเห็นไหมฮะสวมเสื้อสีดำผมยาวมาเลยลงจากรถแล้วก็เดินไปเปิดประตูเบาะหลังหยิบอะไรบางอย่าง ส่วนผู้ก่อเหตุนายบิลานก็ไปเปิดประตูคลินิกเห็นไหมฮะ แล้วก็เข้าไปในคลินิกด้วยกัน2คน นี่คือ ภาพตอนประมาณ 2 ทุ่มของวันที่4ปรากฏประมาณตีหนึ่งเข้าสู่วันที่5 ธันวาคม กลับพบว่านายบิลานเนี่ยออกมาจากคลินิกคนเดียวแล้วขับรถสีดำของหมอแซมมี่ออกไปจากคลินิกวนไปวนมาอยู่ในถนนของโครงการที่ตั้งคลินิกแล้วย้อนสอนกลับมาที่หลังร้านหลังคลินิก จากนั้นประมาณตีหนึ่งครึ่ง นายบิลานเดินออกมาจากด้านหลังตึกคลินิกแล้วไปเปิดประตูลักษณะว่าเอาของอะไรบางอย่างเนี่ยใส่หลังรถภาพนี้นะฮะแล้วผู้ชมเห็นไหมฮะว่านายบิลานเนี่ยเปลี่ยนชุด ตอนแรกไม่ใช่ชุดนี้แต่เปลี่ยนไปใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงขาสั้นแทน จากนั้นก็ขับรถออกจากซอยด้านหลังคลินิกมุ่งหน้าไปยังถนนสมโภช700 ปีเลี้ยวขวาไปยังอำเภอหางดงจนถึงแยกเสมิงขับรถวนไปวนมาอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่เกือบ1 ชั่วโมงแล้วไปจอดรถของหมอทิ้งไว้ ที่ถนนมูลเมือง นี่ฮะ รถที่จอดทิ้งเอาไว้ ส่วนนายบิลานไปไหนฮะไปเรียกตุ๊กตุ๊กฮะ ให้ไปส่งยังสนามบินเชียงใหม่ซึ่งมันมีวงจรปิดหมด อันนี้ทิ้งรถแล้วเห็นไหมฮะ แล้วก็ไปเรียกตุ๊กตุ๊ก ปรากฏ มีวงจรปิดที่สนามบินเชียงใหม่จับภาพได้อีกว่านายบิลานเนี่ยซื้อตั๋วเครื่องบินเดินทางจากเชียงใหม่ไปฮ่องกงเมื่อเวลา 6 โมงเช้าของวันที่ 5 ธันวาคมนะครับภาพนี้ และเอามือถือ iPhone 2 เครื่องนาฬิกาหรูโรเล็กซ์ 1 เรือนของคุณหมอแซมมี่ติดตัวไปด้วย หลักฐานทั้งหมดนี้เชื่อได้ว่า นายบิลานคนนี้เนี่ยแหละครับเป็นคนก่อเหตุฆาตกรรมคุณหมอแซมมี่ ตำรวจไปขอศาลอนุมัติหมายจับตอนนี้กำลังประสานอินเตอร์โพลตำรวจสากล ออกหมายจับสากลตามล่าตัวกลับมาดำเนินคดี เบื้องต้นคาดว่าปมเหตุน่าจะมาจากความหึงหวงหรือนายบิลานเนี่ยมาง้อขอคืนดีคุณหมอแซมมี่แต่ไม่สำเร็จก็เลยโมโหครับลงมือฆ่าโหด ก่อนจะหลบหนีไปคุณผู้ชม ล่าสุดนะครับมีเพจดังได้ออกมาเปิดเผยว่า นายบิลานที่ก่อเหตุกับหมอแซมมี่คุณผู้ชมอันนี้น่าตกใจมากฮะ เพจดราม่าแอดดิกเขาบอกว่า นายบิลานที่ฆ่าหมอแซมมี่เป็นคนเดียวกันกับเคสคนต่างชาติที่ญาติเขาส่งลิงก์มาที่เพจดราม่าแอดดิกฝากแชร์ตามหาตัว สรุปญาติเขาหาย เป็นผู้ต้องสงสัยฆ่าหมอแซมมี่แล้วหลบหนีออกนอกประเทศนี่ฮะ คือพูดง่ายๆว่า นายบิลานเนี่ยญาติตามหาตัวอยู่ ปรากฏนายบิลานไปฆ่าหมอแซมมี่แล้วก็หนีออกจากไทยไปฮ่องกงแล้วฮะ ญาติก็ไม่รู้ว่านายบิลานหายไปไหน ก็เพิ่งจะมารู้ว่าอ๋อไปฆ่าคนแล้วหนีไปแล้วครับ โอ้โหคดีนี้สะเทือนขวัญจริงๆนะครับเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้ากันต่อนะฮะคืนความเป็นธรรมให้กับคุณหมอแซมมี่ด้วยนะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณหมอด้วยจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ